เนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่เลยฮะ ไซโลขึ้นนะครับ เนี่ยไซโลขึ้นนะฮะ มีกี่ตัวเอ่ยอู้ อู้ครับผมก็สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามายามลอกนะครับเมื่อคืนฝนตกลงมานะครับ ก็ที่เดิมนะครับ ก็พอได้กินนะครับตรงนี้นะครับวันละตัวนะครับถ้าฝนตกวันละตัวสองตัวนะครับขึ้นมามีอยู่นะครับผม ปลาขึ้นจากหนองน้ำนะด้านหน้าผมหนองน้ำนะครับด้านหลังผมเป็นทุ่งนานะครับเวลาฝนตกมาปลาจะขึ้นนะครับ ผมก็เลยมาใส่ลอกดักไว้อย่างนี้นะ อันนี้ทำง่ายๆนะครับ เนี่ย อันนี้ผมทำไม่ทันนะผมผมปกติผมจะขึงตะข่ายนะครับ พอดีฝนมันตกลงมาก่อนนะครับเลยมาใส่ไว้อย่างนี้นะฮะ ก็มีปลานะครับมีปลาอยู่นะฮะนี่ฮะ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับแต่ที่ดูนะเอ็นหัวไหมฮะตรงนี้ฮะ ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับผม เนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่เลยฮะ ไซโลขึ้นนะครับ เนี่ยไซโลขึ้นนะฮะ มีกี่ตัวเอ่ยอู้ อู้ โอ้โหใหญ่มาก โอ้โห มีตัวเดียวฮะแต่ใหญ่มาก อุ้ยดูฮะ สองโลน่าจะน่าจะมีนะ ไม่ใช่โลนะฮะนี้ โอ้โห ดูครับผม ดูขนาดครับ ใหญ่มากนะครับ ตัวเดียวคุ้มนะครับตัวเดียวคุ้มนะครับแบบนี้นะ โอ้โห ใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับผม โอ้โห โอ้น่าจะ ไม่ถึงสองโลน่าจะเหลือไม่เยอะนะครับถ้าไม่ถึงสองโลนะครับประมาณไซส์สองโลนะครับ หัวเดียวคุ้มนะครับ โอเคเดี๋ยวถึงบ้าน อ่าจะ อ่าลองชั่งดูนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะใส่ไว้เหมือนเดิมนะ ตาชั่งสามกิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้กี่โลนะครับ สองกิโลตรงนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งโลกับอีกเก้าขีดกว่าๆนะครับผม โอ้เกือบสองกิโลนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ